อันนี้ปุ่มเปิดเครื่องนะครับผมสวิตช์ main พอเปิดปุ๊บนะครับกดสวิตช์เปิดเครื่องครับผม นะครับ อันนี้เป็นปุ่มเร่งความเร็วและลดความเร็วนะครับ รอปุ่ม Ready Standby ขึ้นไฟสีเขียวนะครับ อันนี้ปุ่ม Emergency ครับ จะใช้อุณหภูมิที่ 270 ถึง 300 นะครับ สามารถเพิ่มลดค่าตรงนี้ได้นะครับผม กดค้างได้เลย 270 ครับรอปุ่มนี้ Standby ปุ่มนี้เป็นปุ่มปิดนะครับ หลังจากปิดเครื่องแล้วเครื่องจะทำการคูลดาวน์นะครับ สักพักเครื่องก็จะดับไปเองครับ